ตอนนี้ช่องพี่ตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ และก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Path of Titans กันอีกเช่นเคยนะ และก็ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการ ที แอล ซี ของตัว mod ตัวใหม่นะครับ ก็คือ Carnotaurus นั่นเอง ก็เดิมทีมันก็มี Carnotaurus อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาได้มีการ ที แอล ซี มาใหม่นะ รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมี skill ที่เพิ่มขึ้นด้วย เอาจริงๆผมก็เคยทำคลิปของเจ้าคาโน่นี้มาพักหนึ่งแล้วแหละ ประมาณสองปีได้มั้ง นานใช่ไหม ถ้าหากเป็นผู้ติดตามใหม่ในช่องผมเนี่ยก็น่าจะยังไม่เคยดูเนาะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ น่าจะประมาณ อี พี ต้นๆเลยมั้ง ผมก็ได้ทำเป็น playlist เอาไว้แล้วสำหรับเกมแต่ละเกมก็สามารถเข้าไปใน playlist และก็เข้าไปดูเกม Path of Titans ได้เลยนะครับ และก็เรื่องประวัติของเจ้าคาโน่ผมก็จะมาเล่าใหม่ละกัน เพราะว่าผมทำคลิปมานานแล้ว สำหรับประวัติของ Carnotaurus นะครับ ไดโนเสาร์ตัวนี้จะใส่อยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนปลายนะ เมื่อช่วง เจ็ดสิบเอ็ดถึงหกสิบเก้า ล้านปีก่อนครับ ก็จะอยู่ในช่วงยุคก่อนทีเล็กแค่นิดเดียว จนมาถึงยุคของทีเล็กได้นะครับ และก็ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็จะมีความยาว ความใหญ่ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม เมตร ส่วนความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ถึง สอง ตันครับ แต่จริงก็ไม่น่าถึง สอง ตันหรอก เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล็กกว่าอัลโลซอรัส แล้วก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่แขนดุ้น เออ แขนดุ้น เออ พูดถูกเนาะ และคาโน่เนี่ยก็เคยโผล่ในหนังเรื่องดิสนีย์นะครับ ไดโนเสาร์ สองพัน นะ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถไปค้นดูได้นะครับ ใน Netflix ก็น่าจะมี ตัวนี้ก็เป็นบอสของภาคนั้นเลย ของไดโนเสาร์เรื่องนั้นเลย และก็จะมีความใหญ่โตที่ ที่ใหญ่กว่าปกติของคาโน่อะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างของมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ที แอล ซี remodel มา รูปร่างก็จะเปลี่ยนไป มาดูสีของเพศ สีของเพศชายเนี่ยจะชัดกว่านะ ของเพศหญิงมันจะเป็นมองๆยังไงไม่รู้อะ ส่วนสายเดี๋ยวมาดูสายพันธุ์ อันนี้จะเป็นสายอ้วนนะ สาย stocky อันนี้สายพร้อม แล้วก็ต่อไป แต่ละสายก็จะไม่เหมือนกันนะ เฮ้ย สายนี้มีความเท่อะเขาเป็นเขาโค้งงอ อ๋อ แต่ว่าเขาหักนะครับ แต่รูปร่างคล้ายกับในดิสนีย์เลยนะ ในไดโนเสาร์สองพันแหละ ที่เป็นบอสอะคล้ายมากเลย อ่าอันนี้ก็คล้าย แต่ความคล้ายจะไม่เท่าไอ้โมเดลก่อนหน้านี้เลย แต่ว่าก็ก็คล้ายนะครับ รูปร่างเท่ดี เขาโค้งๆส่วนอันนี้ก็จะมีรูปร่างที่ผอมลง อันนี้ก็จะเป็นเขาปกติของคาโน่ รู้สึกว่าเท่ขึ้นนะ เท่ขึ้นเยอะเลย แล้วก็ผมกะว่าจะมาลองเล่นเป็นสายที่คล้ายกับในหนังดิสนีย์แล้วกัน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เขาสั้นไป อันนี้ก็ผอมไปนะ ส่วนอันนี้รู้สึกว่าคล้ายมากเลย แต่ว่าเขาหักครับ งั้นผมจะมาเล่นเป็นสายนี้แล้วกัน สายบลูอะ เพราะรู้สึกว่าจะเหมือนที่สุดละ เพราะว่ามันเขามันมีสองเขา เขาไม่หัก ส่วนโมเดลก่อนหน้านี้ก็เหมือนเหมือนยิ่งกว่า แต่ว่าเขามันหัก โอเคครับ หลังจากที่เราสร้างตัวแล้วเกิดมา รูปร่างหน้าตาก็จะตัวเล็กมาก เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงร้องกันก่อนเลย เสียงร้องรู้สึกว่าจะยังไม่เปลี่ยนแปลง เสียงคล้ายเหมือนเดิมอยู่ แต่จริง ที แอล ซี มาเสียงร้องก็ไม่น่าเปลี่ยนนะ แต่จะเปลี่ยนที่ท่าทางซะมากกว่า อันนี้เสียงขู่นะครับ และก็ต่อไปเสียงเตือน และก็ต่อไปเป็นเสียง friendly และก็จะตามด้วยท่าสะบัดตัวนะครับ และก็ต่อไปก็จะเป็นท่างง ในเซิร์ฟนี้ผมก็เพิ่งฟาร์มเลยนะ ก็พบกันในเซิร์ฟของ เอฟ เอส Fossil นะครับ อันนี้ก็คือเซิร์ฟไทยเหมือนเดิม ถ้าใครอยากเข้ามาลองเล่นดูก็สามารถเข้าร่วมจอย Discord ได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ด้านล่างคลิปนะ อันนี้จะเป็นการเดิน เฮ้ย เดี๋ยว บอทมันมารอต้อนรับตั้งแต่เปิดคลิปเลยเว้ย อันนี้จะเป็นการวิ่งของมันก็จะรู้สึกว่าเร็วอยู่ แต่ตอนเด็กก็จะดูเร็วมาก แต่ตอนโตเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะช้ากว่านี้ โมเดลเดิมน่าจะเร็วกว่านะ ถ้าแบบเอามาเทียบดูแล้ว ก็อย่างว่านะครับ หลังจากที่ ที แอล ซี มาเนี่ยมันจะมีการที่แบบรูปร่างมันจะใหญ่ขึ้นบึกบึนขึ้น เดี๋ยวจะให้มาดูท่านั่งท่านอนด้วย เดี๋ยวข้างล่างดีกว่า บนหินมัน รู้สึกหินมันไม่ราบอะ โอเค อันนี้ท่านั่งเหมือนเดิมนะครับ ท่านั่งเหมือนเดิมเป๊ะเลย ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ท่านอน ท่านอนผมจำไม่ได้อะ ก็จะมีเป็น passive skill passive ของมันมาเต็มเลย ก็จะมีอะไรบ้างหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันยังเด็กอยู่ ผมใส่ไปก่อนแล้วกัน ใส่แบบสุ่มๆไป เพราะยังไงก็ยังสู้ใครไม่ได้อยู่ดี ส่วน skill พวกนี้เป็น passive นะครับ ก็จะมีหลากหลายมากเลย ส่วนท่าหาง ท่าหางจะมีหลายอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยใส่ เพราะว่าตอนนี้แต้มของเราก็ยังไม่พอ สำหรับเกมนี้ผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จะมีการงงว่า มันเล่นยังไงถึงจะโต ก็ต้องทำ quest ครับ เอ๊ะ เดี๋ยว มากิน bot หน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ญาติของแก ไล่ฆ่าฉัน ฉันก็เลยจะฆ่าแก ตอนเด็กก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเอาชีวิตรอดจากบอทซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่าบอทในเกมนี้ดุมาก เฮ้ย รู้สึกว่าผมจะกัดมันไม่โดนอ่ะ อ่านี่ไง โดน รู้สึกว่าจะหมุนตัวเร็วขึ้นนะ เรียบร้อย ได้กินอาหารแล้วทุกคน โมเดลเดิมเนี่ยมัน หมุนตัวช้ามากอะ่ะ และก็หิวเลือดก็ช้ามากนะครับสำหรับคาโน แต่หลังจากโมเดลนี้มาก็รู้สึกว่าหมุนตัวเร็วมากเลย quest ของเราก็ให้เก็บดอกไม้กับเห็ด อันนี้คือ quest นะครับ quest ให้ทำ ทุกคนก็จะเห็นตรงช่องขวาเนาะ เป็น quest ตัวหนังสือสีแดงๆ อันนั้นเป็นช่อง quest นะครับ ว่าให้เก็บอะไร เราก็ตามเก็บสิ่งที่ quest เขาเขียนบอกไว้ แล้วส่วนมุมขวาบนสุด อันนั้นก็จะเป็นชื่อพื้นที่ที่เราอยู่ ตอนนี้ผมก็อยู่พื้นที่ที่มีชื่อว่า Green Valley นะครับ เย้ย เดี๋ยว <laughs> ผมมองไม่เห็นทางอ่ะ ดีนะที่เรายังเป็นตัวเด็กอยู่ ตัวเล็กเกินอ่ะวิ่งโดดหน้าผาเลยเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าเป็นเส้นทางที่แบบเป็นที่พื้นที่ไอ้นี่ให้วิ่งลงมาอยู่ ที่ไหนได้เป็นหน้าผาเฉย ตามเก็บดอกไม้ต่อไป อ้าว ผิด ผิดเส้นทาง ทางอยู่ตรงนี้ สำหรับคาโน่ก็จะเน้นการวิ่งนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวที่แบบวิ่งเร็ว ถ้าเดินเนี่ยน่าจะช้านะ ใช่ไหม ไม่น่าเหมือนพิกโน่ พิกโน่เนี่ยเดินเร็วมาก แต่ในเกมนี้เนี่ยพิกโนมันตัวใหญ่กว่าคาโนนะ อ่านี่คือดอกไม้ เพราะว่า quest ที่เหลืออยู่ให้เราก็คือดอกไม้ เอ้ย เดี๋ยว อื้อหือ บอทมันมาต้อนรับอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เราสู้เรียบร้อย เรามี quest ให้ฆ่าบอทด้วยอ่ะ ห้าตัวนะครับ ตอนนี้เราฆ่าไปสองอ่ะ อ่ะ ดอกไม้ไม่พอ อยู่ตรงไหนอีก อ่า นี่ไง บอทอีกตัว เอาหาย อ๋อ นี่ไง มันตัวเล็กเกินอ่ะ หายเข้าไปในหญ้าเลย โอเค ฆ่าไปสามตัวแล้ว สำหรับใครที่อยากดู stream นะครับ stream เกมนี้หรือว่าเกมไหนก็ตามในช่องผมเนี่ยก็สามารถไปดูใน TikTok ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ด้านล่างคลิปเหมือนกันนะ ถ้าหากใครยังไม่เคยดูแบบยังไม่เคยไปติดตาม ก็ไปติดตามไว้ได้นะครับ ผมจะ stream อยู่แทบทุกวันเลย วันไหนว่างผมก็มา stream นะ stream เกมนี้แหละโอเค quest ดอกไม้เสร็จไปแล้ว ฮะ เดี๋ยวเราจะตามล่า เอ ไอ ตัวที่มันไล่ฆ่าเราตั้งแต่ต้นคลิปแล้วกัน ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้ว ตอนนี้เราก็มี quest ให้เก็บสาขา แล้วก็ดอกไม้ต่อ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น Dry Lake ที่มีชื่อว่าทะเลสาบแห้งเหือด ก็จะมี quest ให้ทำที่ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ อ่านี่ไง ดอกไม้ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปเนาะว่าตอนเด็กตอนเป็นจูวี่เนี่ยก็จะไม่มีอะไรมาก นอกจากว่าเราจะวิ่งทำ quest แล้วก็ชีวิตรอดจากบอทอย่างเดียวเลย เพราะพื้นที่ที่มีคนอยู่อาศัยอยู่เนี่ยเราก็จะไม่เราก็จะหลีกเลี่ยงเนาะ ส่วนนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็แบบน่าจะเจอแบบระหว่างคนที่ผ่านทางมาทำ quest เหมือนกันแล้วกัน แล้วก็สำหรับคาโน่นะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบมากเหมือนกันนะ ถึงจะไม่ชอบเท่าทีเล็ก แต่ว่าก็เป็นตัวที่แบบผมชอบพอตัวเลย ผมชอบเพราะว่าผมดูหนังไอ้ดิสนีย์ไดโนเสาร์สองพันนั่นแหละ เพราะว่าในเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นบอส แล้วก็ตัวใหญ่ใหญ่กว่าทีเล็กอีกอะถ้าจำไม่ผิดข้อมูลของมันที่มีการปล่อยออกมาก็น่าจะมีความสูงอยู่ที่เจ็ดเมตรเลยนะ ใหญ่มาก ถ้าเทียบแล้วก็น่าจะเท่าพอๆกับไอ้ดีเล็กใน Jurassic World Rebirth เลย อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นข้อมูลจริงไหม โอเค quest ให้เราทำ quest ที่นี่ก็จะมีอยู่สี่ quest ต่อไปก็น่าจะเป็นอ๋อนี่ไง tiger nut ถั่วเสือนะครับ quest เนี้ย นานๆทีนะเราจะเห็นคนผ่านมาที่นี่ และก็ตอนนี้เราก็โตเป็นวัยรุ่นเรียบร้อยแล้ว มาดูที่ skill ที่ปลดล็อกกันเลย เริ่มจาก skill หัวนะครับ อันนี้จะเป็นการขวิดเหรอ ที่เขียนบอกก็เหมือนว่าจะเป็นการขวิด ก็คือเป็นการ headbutt นะครับ แล้วก็ปล่อยปล่อยความเร็วพุ่งไปข้างหน้า คล้ายๆท่าพุ่งแล้วทำให้ศัตรู ลดไอ้ลดความเร็วลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ skill นี้ และก็ ผมว่ามันก็เป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะ เอาไว้ support กัน ในระหว่างที่แบบว่าเราเล่นกันเป็นทีม คนนึงใส่ skill นี้อ่ะ ก็ถือว่า work อ่ะ ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้เป็นการโจมตีด้วยการโขกเหมือนกัน และก็เป็น เป็นการสร้าง bleed เป็น skill ที่สามารถสร้าง bleed ได้อะ แต่ว่าก็จะไม่แรงมากนะ แต่ที่เขียนไว้ก็คือเป็น skill ที่สามารถทำให้ติด bleed นะครับ ส่วนอันนี้ อ๋อ อันนี้คือท่าโขกนะ ท่าโขกและก็ damage แรงมากก็คือเป็นท่า skill โจมตีของไอ้พิกโน่อะ ใช่ไหม เพราะมันเขียนมาแบบนั้นอะ เป็นท่าโขกที่มี skill รุนแรงเหมือนพิกโน่ เดี๋ยวผมจะใส่ท่าไหนดีอะ แต่ว่าผมชอบติด bleed นะทุกคน ใส่ติด bleed ดีไหม แต่อันนี้ก็ดีนะ ทำให้ศัตรูลดความเร็วด้วย เวลาเราไล่ตัวที่วิ่งเร็วๆ เราใช้ท่านี้โขกไป โอ้โห หนึ่งพันเลย อันนี้เจ็ดร้อย เดี๋ยวใส่ติด bleed แล้วกัน <laughs> ผมเห็นราคาแบบ skill เนี่ยไม่อยากจะแบบ <laughs> skill มอสมันแพงนะครับ skill ของตัวมอสแพงจริงอะ ส่วนอันนี้ความรู้สึก การโจมตีของเราจะแข็งแกร่งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลื่อนเมื่อเคลื่อนที่เร็ว ถ้าหากเรายืนอยู่กับที่หรือว่าเดินเราจะอ่อนแอลง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ cooldown ผมว่าอันอันอันแรกอะดี แต่ไม่พอ <laughs> ส่วนผิวหนังอันนี้ต้านต้าน bleed ส่วนนี้ป้องกันการเกาะนะ เอาจริงๆควรใส่ต้าน bleed และพิษอะ แล้วก็ขา ขาก็จะเป็นภาษาไทยนะ โอเค ตอนนี้แต้มเราไม่พอ ก็ใส่ได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวเรามาทดสอบ skill การขวิดติด bleed กันเลย ก็จะเป็นการขวิดขึ้น โดยไม่ใช่การโขกลงพื้นนะครับ โอเค พื้นที่ตรงนี้ส่วนมากจะมีคนชอบมาฟาร์มและก็มาอาศัยอยู่นะ ตอนนี้เราเป็นวัยรุ่นแล้ว ถ้าหากเราเจอตัวเล็กๆเหมือนกันเราก็น่าจะพอล่าได้ และผมก็เริ่มหิวมากแล้วนะ ตอนนี้ มาดูสิ จะมีตัวอะไรไหม ส่วนเป้าหมายของเราเนี่ยผมจะมุ่งหน้าขึ้นเหนือนะ เพราะว่าผมชอบแบบชอบแนวแบบวิ่งเปิดแมปซะมากกว่า มาขอกินบอทก่อนแล้วกัน เอาขวิดไม่โดนบอทเฉย งั้นกัดแทน อ่าเรียบร้อย skill ขวิดมันน่าจะเป็นการขวิดที่แบบขวิดตัวเล็กๆไม่โดนน่ะ ดูละ แต่เมื่อก่อนคาโน่กัดติดบีนะครับ แต่ว่า พี แอล ซี มาเนี่ยไม่รู้ว่าติดไหม กัดธรรมดาแหละ เพราะว่ายูท่าเมื่อก่อนก็กัดติดบีดเหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ได้มีการเอาออกไปเรียบร้อยอะ โอเค เราก็กินบอทไปก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย เป้าหมายต่อไปของเราก็คือทะเลสาบบิ๊กควินแล้วกัน เพราะพื้นที่นาเกลือชอบมีคนไปอาศัยอยู่ด้วย โอเค โพรงบอททำไมมันรูใหญ่จังวะนะ ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เล่นมานาน โอเค ผมต้องมาขุดบอทกิน เอ๊ะ มีเสียงบอทร้องด้วย อ๋อ นั่นไง ข้างหน้าสองตัวเลย งั้นผมไม่เสียเวลาขุดแล้วกัน ขอมาไล่แท้บอทสองตัวนี้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวเลือกตัวขวา งับ งับ เรียบร้อย สองคำ น่าจะอิ่มนะ กินบอทตัวนี้ เอา เอา เอาผมกินไม่ได้ทุกคน เอา หยิบก็ไม่ได้ กินก็ไม่ได้ ดูดิ กด อี รัวๆนะเนี่ย เอาจู่ๆบั๊กเฉยอะ เอาเฮ้ย ผมต้องออกเกมเข้าใหม่อะทุกคน ปิงก็ไม่ขึ้นนะ บั๊กอะ ดูดิ โอเค งั้นผมหาที่ล็อกออกนะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ต้องไปล็อกออกเท่านั้นนะครับ ออกเกมเข้าใหม่นะ ล็อกรอเวลาด้วยเด้อ เพราะว่าถ้าเรากดออกเลยเนี่ย มันจะไม่หาย เราต้องล็อกรอเวลามันถึงจะหาย โอเค ล็อกในพุ่มนี้แหละ แล้วก็ผมก็ได้กดเข้ามานะครับ ตอนนี้เหมือนจะหายไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันมีบอทอัลฟามันมาดักรอเราตอนกดเข้ามาเลยอะโคตรน่ากลัวบอทอัลฟาเกมนี้ ผมไม่สู้นะบอทอัลฟาเพราะว่ามันเก่งเกิน ผมก็เลยวิ่งหนีอย่างเดียวเลย แต่ก็โดนมันกัดอยู่ประมาณ สามสี่ คำ โอเค ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็ค่อนข้างที่จะหิวมาก เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห มาเจอบอทอัลฟา อือหือ บอทจระเข้ โอ้ ดูมันกัด ดูมันกัดดิ โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะ เฮ้ย ขาเราหักนะครับ เราวิ่งช้ามาก ไม่นะ อุ้ย มันตามตูดติดๆเลยอ่ะ โอ้โห บอทอัลฟาโคตรดุ สู้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าถ้าผมยืนแลกไปยังไงผมก็ไม่รอดอะดูละ อ่ะ เราออกจากอาณาเขตมาละ นึกว่าจะไม่รอดซะละ หนีไปไหนก็เจอบอทอัลฟาโคตรน่ากลัว ก็เคยมีการขอเข้ามานะครับ ขอให้แบบ ลดความเก่งของบอทหรือว่าลดการเกิดของบอทลงหน่อยนะ อันนี้มันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของเซิร์ฟเวอร์ของเกมเลย เราสามารถปรับไดโนเสาร์ได้ แต่ว่าเราไม่สามารถปรับ เอ ไอ ได้ ใช่ไหม โอเค สุดท้ายเราก็มากินน้ำจนอิ่ม ผมนึกว่าผมจะไม่รอดนะ โดนบอทอัลฟารัวๆเลย quest ของเราก็ให้เก็บหอยนะ ผมจะเน้นเก็บไปแล้วก็เดินไปนะ ผมจะไม่เก็บแบบจนเสร็จภารกิจทั้งหมดอะ ผมจะเก็บเฉพาะ quest ที่มันง่าย ที่เป็นทางผ่านให้ผมแล้วกัน เพราะยังไงเป้าหมายของเราก็คือไปที่นาเกลือแล้วก็จะมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปเลย ผมจะวิ่งเปิด map นะ เพราะว่าวิ่งเปิด map ยังไงเราก็โตและก็ได้แต้มด้วย และก็ตอนนี้เราก็ได้มุ่งหน้ามาที่นาเกลือเรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ใกล้เป็นซับแล้วนะ เอ๊ะ เฮ้ยทุกคน ดูข้างหน้าผมดิ มีลูกพาราซอร์กำลังทำ quest ด้วย เหมือนจะตัวยังเล็กอยู่ เราก็ยังไม่โต แต่ว่าพาราซอร์ก็น่าจะยังเล็กกว่าเรานะ แบบถ้าเทียบไว้นะครับ ไม่ใช่เทียบขนาด โอเค เดี๋ยวผมร้องขู่เตือนภัยหน่อยแล้วกัน ว่า คุณกำลังจะโดนผมล่าแล้วนะ <laughs> แต่ไม่รู้จะล่าได้ไหม เพราะพาราซอร์มันก็เป็นตัวแบบ tier ใหญ่กว่าเราอะโอ๊ย เราจะเข้าแรกไม่ได้อะ ดอกแรกก็แลกกันเลยอะ พยายามเข้าหาง งับ อือหือ ไม่โดน งับ โดน งับ เอ้า เรากัดติดบีดอยู่นะ โอเค กลับมากัดติดบีดเหมือนเดิมแล้ว งับอีก เอ้า เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย อือหือ ฟาดหางกระเด็นด้วย งับหาง หางจะไม่แรงมากนะ แต่ว่ารู้สึกว่า ตัวเราจะบางกว่าเยอะเลย โอ๊ย อือหือ ไปเข้าข้างหน้าเฉย เดี๋ยวต้องเล่นใจเย็นๆหน่อยแล้วกัน ตัวใหญ่กว่าเราเยอะอยู่นะเอาจริง พยายามเข้าหางแล้วกัน อื้อหือ เข้าผิดจังหวะหน่อย โอ้ มันหมุนตัวเร็วอะทุกคน พาราซอร์ตอนยืนสองขาหมุนตัวเร็วมากอะ ตอนนี้มันติด bleed แต่ผมไม่รู้ว่าว่า bleed คาโน่มันแรงไหม จะต้องแบบ เน้นเล่นใจเย็นๆหน่อย เรามีคนเดียว เอาเอาต่างคนต่างผิดจังหวะ เอาดิ <laughs> ผมก็วิ่งผิดจังหวะนะเมื่อกี้ ส่วนตัวพาราซอยเองก็ไปโจมตีทางหางแทน เอ้ยเอ้ยมันวิ่งไล่ มันวิ่งไล่ บีดหายแล้วเหรอ เอ้าบีดมันหายอะทุกคน บีดเบาขนาดนั้นเลย เอา กัดหางไม่ติดบีดเหรอ เอาไม่ติดบีดนะ โอ๊ย เฮ้ย ผมกัดไปหลายคำนะ ทำไมบีดไม่ทำงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นมุมของลัง เอ ไอ จะได้กินไหมเนี่ย เหยื่อรายนี้ เอาจริงถ้าเล่นที่โล่งเราจะได้เปรียบนะ เดี๋ยวเดี๋ยว งับหัว โอ๊ย ผมก็โดน โดนต่อยด้วย ต่อยแรงอยู่นะ โอเค ผมกัดหัวไปเมื่อกี้อ่ะติดบีด อืม กัดหางได้รัวอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ๊ย โอ้ เลือดเราเหลือน้อยแล้วอะ ถ้าเทียบ tier ขนาด tier นะครับ พาราซอมันเป็น tier ห้าเลยนะ แต่ว่าเราเป็นแค่ tier สามอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนติด combat เขาอัพมาใหม่แล้วเหรอ เลือดไม่ฮิวเหรอ หรือว่าคาโน่มันเลือดฮิวช้าเกิน อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว ผมผิดจังหวะอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ โอ้ย อือหือ ใกล้ตายแล้ว หมายถึงตัว ตัวเรานะ ไม่ใช่ตัวพาราซอ พาราซอไม่รู้เจ็บขนาดไหนเนี่ย เอา มันวิ่งหนีแล้ว แต่ทำไมบีดมันไม่ทำงานเนี่ย บีดเราเบาขนาดนั้นเลย โอ้โห เล่นมุม แล้วดูมุมที่เล่นดิ เราขึ้นไปเราโดนต่อยรัวๆ อือหือ งับขาด้วย งับขาดูดิ โดนไหม งับ เออ โดนหัวเต็มๆ ขวิดไปไม่โดน ต้องระวังโดนต่อยด้วย โอ้ย ผมโดนต่อยหัว <laughs> พูดยังไม่ขาดคำเลย โคตรอันตรายอ่ะ มุมเล่นไม่ได้ทุกคน เพราะว่าเขาเล่นมุมแล้วอะ ถ้าผมวิ่งขึ้นไปผมก็โดนแบบโดนเข้าข้างหน้าเต็มๆเลย และเลือดผมก็น้อยด้วยตอนนี้ <laughs> เขา เขาพิมพ์ท้าด้วย อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะครับ ก็จะมีแต่คนไทยนะ และคนที่ คนที่เป็นพาราซอก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะ เขาพิมพ์บอกให้เราขึ้นไปหา โอ้ไป <laughs> ไปก็บ้าดิ มุมอยู่แบบนั้นน่ะ ขึ้นไปก็ตุยสถานเดียวเลย เดี๋ยวหามุมเล็กน้อย จะขึ้นไปได้ไหม จะพอมีโอกาสไหม บีดเขาก็หายไปแล้วนะ บีดเราเบาๆอ่ะ บีดคาโน่ เฮ้ย เขาลงมา เราต้องระวังให้ถึงที่สุด โอเค ไหนมาดูดิ เลือดมันหิวไหม โอ้โห เลือดหิวโคตรช้าทุกคน เลือดช้าหิวช้าเหมือนเดิมนะ คาโน่ ช้ามากอะ แทบไม่หิวเลย นี่ขนาดยังไม่โตนะ นั่งใช่ไหม ลุกเร็วด้วย เราขึ้นตรงนี้ไม่ได้ด้วยอะ เฮ้ย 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 เขาลงมา เขาลงมา ยากอะ หามุมสู้ยากมากเลย ได้ไหม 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 แบบเดิมได้ไหม <laughs> เขากัดเลย ได้ไหม โอ้ย <laughs> พอเลย ทีนี้ ผมว่าพอเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ลองอีกทีดิ ลองอีกทีดิ จะไหวไหม ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ ถ้าขึ้นได้ก็พอสู้ไหวนะ เอากัดหาง ไม่โดนอีก อือหือ เรากัดโดนนะเมื่อกี้ กัดฟรีด้วย เอาไหม แต่เขาไม่ตีเบียร์ อุ้ย โดนต่อยหัวเต็มๆ <laughs> พอเลยดอกนี้ จบครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะร้องยอมแพ้ให้เลยแล้วกัน โอเค เราลองจบไฟไปเรียบร้อยนะครับ คือว่าศึกนี้เราก็ได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป เพราะว่าแบบเขาอยู่ในมุมแบบนั้นน่ะ ยังไงเราก็ล่าไม่ได้แล้ว ต่อให้สู้ต่อไปเราก็ตุยซะเปล่านะครับ และก็จะเป็นการยื้อไฟเฉย ตัวเราเองก็ยังไม่หิวมาก เพราะว่า เอ ไอ ก็เยอะอยู่ โอเค ถ้างั้นสำหรับ part ของคาโน่นะครับ part แรกนะ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ